ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมวเลยนะครับผม กับผมกับผามาเล่นเกมอันพีดาดาเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับอ้าว <laughs> เสียงเนาะจีโอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 20,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะกับผมก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับสำหรับค่าย456 ไดมอนด์นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็เป็นระบบแพทใหม่เลยนะครับมา จะล่าโบนัสเกมนี้พี่น้องไงเอา bet เท่าไหร่ดีเอ่ย เอา bet 240แล้วกันนอกกำลังพอดีพี่น้อง พันหลอบพันหลอบไปทำเมียนะครับผมนะ ค่ายนี้ผมก็ว่ามันแตกดีอยู่นะครับผมนะก็ว่า เล่นไปได้เรื่อยๆอยู่ครับผมเอาเรียบร้อยครับผม เฮ้ย ก็มาดิครับอภินิหารยุทธใหม่พี่น้องเอ้ยเข่าโบนัสแล้ว หอมหอมหอมเลยครับผม มา หมอหมอเมียเมียหมอหมอเมียเมียหมอหมอเมียเมีย อุ้ยคิ้วเนาะคิ้วยังงามเลยวะ เอ้ยเอ้ยไว้เกิดสองไหลสวยงามไว้เกิดอีกสอง มันก็ไปไหลอีกเอาไหลอีกเอาไหลอีก เอาละเอาละตัวคุณเริ่มไหลแล้วพี่น้องเอ้ยแตกเร็วเลิกเร็วครับผม หอมหอมหอม สวยไหลเกิดสองไหลต่อเนื่องบังก็ไปอีกตอนทีนึงที่เฮ้ยคิวซอยปังก็ไปไหลอีกไหลอีกไหลอีกบังก็ไปไหลอีกไหลอีก เรียบร้อยมันจะเหลือมียัง บางนี่กับมีกะนะครับไปหนึ่งทีสวย ช่วงนี้ไอ้สล็อต PG มานะครับผมนะช่วงนี้นะครับ เหมือนเข้าดีอยู่นะ หลังจากที่ ช่วงหนึ่งผมเล่นคลิปยาวไปเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เหมือนจะมาแล้วนะครับ PG หรือว่าเป็นอภินิหารยุทธใหม่ด้วย ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง100 เท่าเลยนะครับผมนะ แต่ว่าตัว ไอ้ปักสิครับผมบางดีพี่น้องบังเข้าไป ไหลต่อเนื่องเรียบร้อย จะเหลือหมีอย่างน้อย โอ้บางทีก็จุ๊บเปอร์นะครับแบบหอมหอมหอมไปหนึ่งที เห็นบ่ เบ็ด1,200 1,400อย่างเนี่ยแตกสู่เบ็ด200บ่ได้นะครับอีหลี ข่อยบ่รู้เป็นอย่างนะครับผมนะค่ายพีจีเนี่ย สู่บ่ได้ครับผม สู่บ่ได้อีหลี เบ็ด200แตกดีกว่าเบ็ดพัน ยืนยันเลยครับผมยังไหนก็ยืนยันนอนยัน ตีนยันพร้อม <laughs> โอ้คุณยี่ห้อ21พี่น้องเอ้ย อุ้ยเบิดแล้วอุ้ยน่าสิไปต่อเนาะ 76,000หวานเจี๊ยบนะครับก็ประมาณเกือบ300กว่าเท่านะครับเน้นๆ เกิน โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันผีดาดานะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่าย456ไดมอนด์นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็เป็นระบบแพทใหม่เลยนะครับอ่ะก็ปักหมุดไว้ให้แล้วเด้อนะครับไปพี่น้องเอ้ยหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมป๊ะป๊ะป้ายครับมุ้ย